ที่เป็นภาษา ภาษาที่ใช้สื่อสารเข้าใจง่ายส่วนมากจะได้ยินทางคอมพิวเตอร์หรือทางไอทีเขาก็เรียกว่า colon colon นะคะ แต่ภาษาทางการภาษาไทยภาษาโรงเรียนของตัวเนี้ยที่เป็นจุดๆนี้ก็คือทวิภาคนะคะนักเรียนดูสัญลักษณ์ตัวนี้เราจะเห็นในหมวดของนาฬิกาที่เราจะได้เรียนเนาะอ่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนลองเขียนและบอกค่าของนาฬิกาที่เป็นกลางวันและกลางคืนแล้วใช่ไหม นาฬิกาของเราที่เราใช้ดูตอนนี้ที่เราใช้เรียนก็คือเป็นนาฬิกาที่เป็นแบบเข็ม ในหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงคะ มียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะในหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งชั่วโมงมี หก สิบ
สิบ
นา ที
อืม
ในหนึ่งนาทีมี หก สิบวินาทีอ่ะค่อยว่ากันเรื่องวินาทีเนาะ ทีนี้คุณครู จะให้ค่าของ เข็ม จากรูปนะคะจากรูปเข็มสั้นชี้ที่เลขสามเข็มยาวชี้ที่เลขสองให้นักเรียนบอกค่าของนาฬิกา ตามเข็มนี้ค่ะอ่ะใครจะขออันแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆค่ะ ใครเอ่ยบอกนาฬิกาเป็นกลางวันอ่ะกลางวันขอกลางวันก่อนกลางวัน กลางวันใครจะบอกเวลากลางวันของนาฬิกานาฬิกา เรือนนี้คะ อายกมือได้ค่ะ อ่านฤพรอ่านฤพรยกก่อนอ่านฤพรเปิดไมค์ได้ค่ะ อ่านฤพรบอกว่าสิบห้านาฬิกาสิบนาทีถูกต้องใช่ไหมคะเพื่อนๆถูกไหมคะนฤพรถูกไหม ถูกหรือไม่ถูกคะ ไหม โอเค อ่ะทีนี้กิติศักดิ์เห็นกิติศักดิ์ยกมือ กิติศักดิ์บอกเวลาเป็นกลางคืนค่ะกลางคืนคือเวลาอะไรคะ
สามนาฬิกา
กลางคืนคือเวลานะ
ยี่สิบนาที
สามนาฬิกายี่สิบนาที พัดลม พัดลมพัดลม สามนาฬิกาถูกค่ะยี่สิบนาทีนี่จะถูกไหมเอ่ย เข็มยาวชี้ที่เลขสองเป็นกี่นาทีคะเข็มยาวที่เลขสอง ในหนึ่งตัวเลขมีกี่นาทีนะ หนึ่งตัวเลขมี ห้านาทีถ้านักเรียนลืมนะเมื่อวานนี้ครูบอกให้วาดรูปประกอบแล้วห้านาทีถ้าสองตัวเลขคือห้าสองครั้งห้าสองครั้งก็จะเป็น สิบนั่นเอง อ่ะถ้าเป็นกลางคืนก็คือสามนาฬิกาสิบนาทีหรือตีสาม ตีสามสิบนาทีอ่ะ เฉลยนะคะเออสามนาฬิกาสิบนาทีอ่ะ เขียนเป็นรูปของตัวเลขแบบนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นกลางวันก็จะเป็นสิบห้านาฬิกานะเข้าเข้า อ่าสลับคำศัพท์ที่ไม่คือจะมาประโยคแล้วอะไรอ่ะยกตัวอย่างเนาะเขาให้ยกตัวอย่างว่า สุนัขบ้านฉันมันน่ารักคำว่ามันเนี่ย หมายถึงใครคะ หัวมันไหมมันเทศไหม หรืออะไรหรือมันแก้วหรือ มันในที่นี้หมายถึงอะไรคะ หมายถึงอะไรคะอ่ะเปิดไมค์ได้ค่ะ
หมายถึงสุนัข
หมายถึงสุนัขเออแทน เพราะว่าเรากำลังพูดถึงสุนัขใช่ไหมว่า สุนัขบ้านฉันมันน่ารัก
ผู้ฟังครับ
หมายถึงผู้ฟัง มันคือผู้ฟังเหรอ มันเนี่ยนะคือผู้ฟังเอาฟังในประโยคนี้นะไม่ต้องไปโฟกัสประโยคอื่นหรือข้อความอื่นเนาะเอาแค่ประโยคนี้นะ สุนัขบ้านฉันมันน่ารัก ในประโยคนี้คำว่ามันก็ย่อมหมายถึงตัวของสุ นัข บ่แม่นว่าสุนัขบ้านฉันมันน่ารักบ่แม่นความหมายว่ามันในที่นี้แบบเป็น เอ่อเป็นคนเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นหัวมันแก้วเป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ในที่นี้ใช้แทนความหมายก็คือสัตว์ตัวที่เรากำลังพูดถึงคือสุนัข อืมอ่าเริ่มคลับคล้ายคลับคลาขึ้นมานิดๆแล้วอ่าเดี๋ยวลองไปดูข้อต่อไปสิ
หายใจออกทุกวันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ ถ้านักเรียนอยากรู้เราจะไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับส่วนประกอบ เช็ดถุงให้แห้งรวมถึงเช็ดมือเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้สังเกตค่ะว่าในถุงมีอะไร นะ สังเกตว่า มันมีไอน้ำอยู่ข้างในมันมีหยดน้ำอยู่ข้างในนะคะจริงหรือเปล่าเราเปิดดู เปิดแล้วก็จับดูนะคะว่าถุง จากก่อนหน้านี้มันแห้งนะคะไม่มีอะไรแล้วปรากฏว่าตอนนี้ในถุงมีมีหยดน้ำค่ะนักเรียนแล้วก็ แล้วก็มีความชื้นนะคะ มีความชื้นตรงนี้นะ มีความชื้นมีน้ำอยู่ข้างใน อ่า คนอื่นๆหรือเด็กๆเห็นเหมือนครูไหมเป็นเหมือนของครูไหมที่เด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วเรานำผลที่เราสังเกตในครั้งนี้ไปบันทึกลงในตารางได้เลยนะคะ บันทึกผลหลังนะคะหลังที่นำถุงไปแช่ในถังน้ำแข็งนะคะผลที่พบปรากฏว่าถุงน่ะเป็นสีถุงขุ่นเป็นฝ้านะคะสีตอนแรกเนาะแล้วก็เช็ดเช็ดเสร็จแล้วในถุงสังเกตว่ามีไอน้ำมีความชื้นพอมือไปจับมีความชื้นเปียกนะคะ นักเรียนก็บันทึกผลลงไปในตารางเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมานำผลมาอภิปรายนะคะ ผลการอภิปรายสิ่งที่พบใน